สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับแอดมินนุ้ยนะคะ บริษัท ICONROOF จำกัด หรือร้านแผ่นหลังคาการช่างค่ะ วันนี้นะคะเป็นการทำงาน work from home วันแรกของทีมแอดมินค่ะ โดยท่านผู้บริหารนะคะของบริษัทได้คำนึงถึงความปลอดภัยของคุณลูกค้าที่มาใช้บริการที่ร้านและก็พนักงานค่ะ วันนี้ก็เลยมีคำสั่งให้ทำงานที่บ้าน work from home นะคะ แต่การสั่งซื้อนะคะยังสั่งซื้อได้เหมือนเดิมค่ะ โดยสั่งซื้อผ่านช่องทาง LINE แอดของทางบริษัทนะคะ โดยที่สามารถสแกน QR code ด้านบนได้เลยค่ะ หรือแอดไลน์ ID ค่ะ กด @PLK2013 ย้ำอีกครั้งนะคะ @PLK2013 ค่ะ ลูกค้าบางท่านอาจจะบอกว่าทางเราเคยแอดไลน์ไปแล้ว แต่หาไลน์ไม่เจอต้องทำอย่างไร ง่ายๆค่ะ กด 8 3 ตัว 888 ค่ะ ก็จะขึ้นชื่อบริษัทเราขึ้นมานะคะ ICONRoof สามารถทักมาเพื่อสอบถามราคาวัสดุ สอบถามงานบริการติดตั้งได้ตลอดเลยนะคะ ทีมแอดมินยินดีให้บริการค่ะ ช่วงนี้ขอให้ลูกค้าทุกท่าน งดการเดินทาง งดการสัมผัสก่อนนะคะ เพื่อความปลอดภัยในช่วงโควิดระบาด ทางผู้บริหารบริษัท ICONRoof จำกัด ร้านแผ่นหลังคาการช่างและทีมพนักงาน ขอฝากความห่วงใยถึงคุณลูกค้าทุกท่าน ขอให้รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ